ตกมาคูณ10แล้วด้วยโอ้โหปืนมาดอกนี้เต็มเต็มหน้ากระดานครับโอ้โหมาอีกแล้วครับปืนพี่โอ้โหครึ่งหน้ากระดานโอ้โหขาดแต่สุดท้ายไม่งั้นเรารู้เรื่องนี่ครับเปิดนี้จุกๆไปเลยครับเปิด
มาครับผมวันนี้เราก็จะมาเจอกับเกมใหม่นะครับผมโอ้โหเกมใหม่มันเหมือน PUBG จริงๆเลยนะครับผมใคร มันช่างสร้างเกมคนนี้ขึ้นมามันจะสุดจะทนจริงๆมันโคตรจ้าบโอ้ยยังไงกดทีเดียวมาหรือเปล่าโอ้โหผมคิดว่ามานะกดทีเดียวคิดว่ามาถ้ามาเนี่ยแม่งโคตรปังเลยนะอลังการมาก โอ้ยมาครับโอ้โห อะไรเนี่ยรู้เรื่องดีอย่างเงี้ยโอ้โหกดทีเดียวมาเลยครับรับไปเลยครับ8หมุนสวยๆครับผมโอ้โหซูมอะไรกันเนี่ยอ๋อมันจะเป็น Y นะครับผมแล้วแต่ scatter ที่มันจะเลือกหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม ไปดูกันต่อไปมันจะเปลี่ยนเปล่าโอ้ยมันไม่เปลี่ยนเว้ยเฮ้ยแต่มันอ๋อมันเป็น Y ถ้า Y ตกลงมามันก็จะเรื่อยคูณมันก็จะขยับไปเรื่อยๆนะครับผม อ๋อมันก็ไหลไปเรื่อยๆอย่างนี้นี่เอง ตอนนี้เราก็อยู่ที่คูณ5อ๋อเฮ้ยมันเปลี่ยนมันเป็นตัวผู้หญิงไปรอบเนี้ยอ๋อแล้วแต่มันจะเลือกเรามาให้เราตัวใส่อะไรเรื่องแพงเอามาเป็นปืนครับตานี้เอารับไปครับคูณ6ไปแล้วทีนี้ไปเหลืออีก3หมุนยังไงลูกพ่อยังไงโอ้โหตอนนี้มาเป็นปฐมพยาบาลสวยดีได้ครับโอ้โห คูณ7แล้วด้วยโอ้โหไหลไปลูกพ่อมาต่อ โอ้ยสวยงามมือไหลไปยาวๆไหลไปยาวๆโอ้โหมาอีกแล้วตัวเจยังไงลูกพ่อตกมาอีกเปล่า โอ้โหไปครับไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ ไปเอาเหลืออีก2หมุนยังไงเอามาตอนนี้มาเป็นปืนโอ้โหยังได้อยู่ปืนตกมาหน่อย คิดว่าปืนตกลงมา โอ้ยยังไงมาโอ้โห สวยงามครับตัวผู้หญิงโอ้ย มาข้างหน้าหน่อยตกมาข้างหน้า โอ้โหตัวผู้ชายตกมาเป็นวายด้วยสวยงามดิโอ้โหไหลไปยาวๆจำว้าวเลยนะครับผมโอ้โหรับไปเลยครับ big win ครับเปิดนี้ เอาจบกันไปที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหเก็บกล่องด้วยครับผม airdrop ตกโอ้โหมันโคตรแจ๋วครับใครเขาสร้างมาจริงเอ้ยยังไงมาอีกเปล่าเนี่ยอย่าบอกนะมาติดต่อกันเลยนะโอ้โหมันโคตรจะดีเลยนะถ้ามาติดต่อกันเนี่ยอะไรเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ยออกจาก feature มาปุ๊บมาปั๊บโอ้โหมา4ตัวเลยครับผมรอบนี้โอ้ยแจ่มดีอย่างเงี้ยโอ้โหสวยงามดิครับผม โอเคตัวผู้หญิงรับไปครับเต็มหน้ากระดานครับคูณ2มาลูกพ่อมา มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ยังไง โอ้ยสวยงามเต็มหน้ากระดานครับคูณ3โอเคไหลไปต่อโอ้ยสวยสวย ยังไงอะมาดิคูณ4แล้วด้วยเหลืออีกตั้ง6หมุนนะครับผมพยาบาลมาสวยงาม ดอกนี้เต็มพยาบาลมาต่อโอเคเก็บไปเรื่อยคูณไปเรื่อยๆลูกพ่อ ยังไงยังไงเหลืออีก5หมุนยังไง โอเคคิวไปดิครับเต็มๆ พยาบาลตกมาหน่อยโอ้โหพยาบาลไม่ตกมาครับตอนนี้ได้เป็นไรโอ้โหกล่องกระสุน โอ้โหกล่องกระสุนแถว2ไม่มีนะครับไม่งั้นนะแม่งรู้เรื่องกระเบื้องแตกไปเลยทีเดียวโอ้โหมาครับเปิดเนี้ย มาต่อไหลไปโอเคปืนเราตกมา โอ้ยปืนตกมาคูณ10แล้วด้วยโอ้โหปืนมาดอกนี้เต็มเต็มหน้ากระดานครับโอ้โห มาอีกแล้วครับปืนพี่โอ้โหครึ่งหน้ากระดานโอ้โหขาดแต่สุดท้าย ไม่งั้นเอารู้เรื่องนี่ครับเปิดนี้จุกๆไปเลยครับเปิดเดียว big win ยิ่งกว่า big win ก็ super win ไปเลยนะครับผมโอ้โหรับไปเต็มๆนะครับผมไปครับจัดเต็มจัดหนักดีๆนี่เอง โอ้โหตัวผู้หญิงโอ้ยสวยดีครับไหลไปปืนโอ้โห ลูกกระสุนนี่หว่าไม่ใช่ปืน ไปเราไปกันต่อนะครับผม มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเหลืออีก2หมุน โอ้โหแถว2ไม่มี มาลูกพ่อเป็นปืนนะแถว2ยังได้เป็นตัวผู้หญิงอยู่ ไปเลยครับก็เรียบร้อยครับ แล้วก็จบ free game ไปครับรับ airdrop ไปเต็มที่เลยนะครับผมโอ้โหใครชอบกดไลค์กดตามกดตับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ